ในวันที่ 9 พฤศจิกายนไปนะคะมีดาวศุกร์โคจรย้ายนะคะในรอบนี้ก็เป็นมหาจักรนะคะเป็นความโลดโผนไม่ธรรมดาของดาวศุกร์นะคะสำหรับชาวธนูและชาวมิถุนนะเป็นตัวแทนเรื่องใดนะคะสุดขั้วอย่างไรไปอัปเดตกันได้นะคะสำหรับชาวธนูรับฟังต่อจากตรงนี้ได้เลยนะคะชาวมิถุนรับฟังได้ในช่วงนาทีที่ 5.14 เป็นต้นไปนะคะ สำหรับดวงดาวนะคะมีการย้ายวันที่ 9 พฤศจิกายนถึงวันที่ 5 ธันวานะชาวธนูดาวศุกร์นะคะจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอริและลาภะนะคะส่วนหนึ่งก็คือเป็นความหมายเรื่องลาภผลด้วยนะเมื่อมีกำลังไม่ธรรมดาในการทับลัคนานะคะช่วงนี้ก็มีจังหวะได้ลาภเหมือนกันนะลาภจากดาวศุกร์นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักใคร่นิยมชมชอบนะคะ มีจังหวะได้ลาภผลแปลกๆได้นะเงินทองหรือว่า งานในแบบที่ไม่ได้คาดคิดนะช่วงนี้ก็มีจังหวะหยิบจับรับเงินได้นะมีโชคเฮงได้บ้างนะไม่ว่าจากเรื่องลงทุนน้อยได้มากนะคะ ออเดอร์แปลกๆนะหรือเงินทองที่เป็นส่วนตัวในเชิงการหาผลประโยชน์นะเรียกว่ามีช่องทางเฉพาะส่วนตัวก็อาจจะมีเงินแปลกๆลับๆเข้ามาสำหรับชาวธนูได้นะคะสำหรับดาวศุกร์นะเป็นดาวเรื่องความรักความเสน่หานะคะเมื่อทับลัคนาและเอาหลายดวงช่วงนี้ไปอยู่ในภพเรือนวินาศนะคะอาจจะหมายถึงชาวธนูนะคะก็มักจะมีความรั่วไหลเกี่ยวข้องกับเรื่อง ความรักใคร่หวังดีนะบางทีก็เป็นเรื่องลูกหลานบริวารนะคะคนที่เราเป็นห่วงเป็นใยนะช่วงนี้จะใช้จ่ายเงินรั่วไหลหรือว่า มีเหตุจับจ่ายแบบควบคุมได้ยากนะจากเรื่องเหล่านี้นะคะนอกจากนี้บางทีก็เป็นเชิงคบหาก็ได้นะเป็นช่วงที่เรื่องความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะคลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะหากคบหาใครอยู่ช่วงนี้จะเป็นจังหวะที่เรื่องราวค่อนข้างลึกลับซับซ้อนนะบางทีเป็นความรักในแบบที่ สถานะไม่ชัดเจนนะคะเป็นความรักทางไกลนะหรืออะไรที่เป็นเชิงไปเกี่ยวข้องกับเรื่องความลับสิ่งที่ยังเปิดเผยไม่ได้นะซึ่งอาจจะส่งผลให้ความรักช่วงนี้ก็อาจจะเหนื่อยๆนะเนื่องจากดาวศุกร์ก็เป็นมหาจักรด้วยนะคะ เป็นช่วงที่เรื่องอรินะคะก็เป็นมหาจักรนะก็คือเรื่องการแข่งขันนะคะอยู่ในช่วงที่ มีคู่แข่งเยอะนะคะศัตรูก็มีหรือว่าคุณอยู่ในช่วงจะสอบจะประเมินผลนะหรือว่ามันอยู่ในสภาวะที่ต้องแอคทีฟตัวเองเพื่อเป้าหมายบางอย่างนะเช่นกำลังจะถูกประเมินผลนะคะหรือว่าอยู่ในการจับจ้องมองของผู้หลักผู้ใหญ่นะหรือการงานช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ เหนื่อยยากกว่าปกติได้เนื่องจากความเป็นมหาจักรเรื่องราวของอริก็คือปัญหาต่างๆความภาคเพียรพยายามที่ต้องมีมากขึ้นนะคะอย่างไรก็ตามมันเป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะความเหน็ดเหนื่อยความทุ่มเทในช่วงนี้บางทีจะส่งผลสำเร็จแบบก้าวกระโดดได้นะเนื่องจากลาภผลก็เป็นมหาจักรทับลัคนานะคะเรียกว่ามันเป็นหากทำสำเร็จนะก็จะเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลค่อนข้างเด่นชัดกับชาวธนูนะไม่ว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้เปลี่ยนอนาคตต่างๆในเชิงการงานการเรียนการศึกษานะคะ เป็นช่วงที่เรื่องเสน่ห์นิยมนะคะก็ดีก็มีคนรักคนสนับสนุนในขณะเดียวกันคนที่ไม่ชอบนะหรือว่าเป็นศัตรูก็มีด้วยเหมือนกันนะเรียกว่าเป็นความที่ดาวศุกร์นะเป็นทั้งเรื่องอริและลาภะของชาวธนูนะคะเมื่อใดก็ตามที่มีคนสนับสนุนหรือว่ากำลังจะได้ดีก็มักจะต้องมีคนมา วิพากษ์วิจารณ์นะหรือว่าคนไม่หวังดีนะก็มีเข้ามาควบคู่อยู่เสมอนะคะสำหรับดาวการเงินนะช่วงนี้เริ่มโคจรเดินหน้านะคะถึงแม้จะยึกยักไปบ้างนะชาวธนูนะคะก็เริ่มมีความคืบหน้าทางการเงินเกิดขึ้นนะโดยเฉพาะไปอยู่ในเรือนเรื่องเพื่อนสังคมนะคะการเงินนะเกี่ยวข้องกับเรื่องกลุ่มเรื่องทีมช่วงนี้นะคะก็จะมีลักษณะเห็นช่องทางนะมีเรื่องของเงินจากสังคมแวดวงทางการงานเข้ามาดีขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีเหตุให้ได้รับผลเข้ามาเติมได้อย่างที่บอกนะเนื่องจากดาวศุกร์นะคะก็เกี่ยวข้องกับลาภผลที่มาสัมพันธ์กับตัวตนนะคะสำหรับสิ่งที่ต้องระวังอีกเรื่องนึงก็คือดาวไปรวมอยู่ในภพวินาศเยอะนะมันก็คือเรื่องสิ่งที่คาดไม่ถึงในเชิงแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะ เรื่องทางสุขภาพนะประเภทเหนื่อยง่ายนะคะหรือว่ารู้สึกไม่ค่อยแอคทีฟก็เป็นได้รวมไปถึงเรื่องของอาการแพ้ไม่ทราบสาเหตุแพ้ง่ายนะช่วงนี้ก็ระวังเรื่องของแพ้ฝุ่นแพ้อากาศเหล่านี้นะอาจจะเป็นขึ้นมาปุบปับฉับพลันได้นะคะ หากต้องเดินทางนะคะหรือกินอาหารแปลกๆนะระมัดระวังความสะอาดนะเนื่องจากดาวศุกร์ที่ทับลัคนานะคะเป็นเจ้าเรือนอริด้วยนะบางทีเจออาหารไม่สะอาดนะคะปั่นป่วนมวนท้อง โดยรวมนะคะก็มีทั้งลาภผลแบบคาดไม่ถึงลาภผลแบบก้าวกระโดดนะอะไรที่เปลี่ยนแปลงปุบปับฉับพลันในเชิงบวกในขณะเดียวกันนะดาวหลายดวงไปกระตุ้นเรื่องของวินาศนะคะช่วงนี้จึงเป็นช่วงสุดขั้วของชาวธนูก่อนจะสิ้นปีนะที่บางท่านก็อาจจะมีรับได้หยิบจับรับเงินก้อนนะคะหรือได้เงินกู้เงินมาหมุนเวียนเป็นเงินก้อนได้ในขณะเดียวกันหลายสิ่งก็ยังคงเป็นภาระนะหรือต้องใช้ความอดทนปฏิภาณไหวพริบนะเอาตัวรอดในสิ่งต่างๆในช่วงนี้ด้วยนะคะก็ขอให้เรื่องราวในเชิงเป็นลาภผลนะส่งผลดีมากกว่าในเชิงเรื่องของปัญหาอุปสรรคของชาวธนูนะเนื่องจากดวงดาวมันก็จะเป็นความหมาย2มุมประมาณนี้นะคะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สำหรับชาวมิถุนนะคะดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ภพเรือนปัตตนินะคะก็คือเล็งลัคนานั่นเองนะสัมพันธ์กับตัวตนโดยตรงนะคะดาวศุกร์ของชาวมิถุนเป็นเจ้าเรือนวินาศและปุตตะนะคะ มีกำลังโลดโผนไม่ธรรมดาในช่วงวันที่9พฤศจิกายนไปก็คือความเป็นมหาจักรส่งผลนะคะช่วงนี้ชาวมิถุนเกี่ยวข้องกับคนค่อนข้างมากนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกค้านะคะหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญานะหรือชีวิตช่วงนี้จะเกี่ยวข้องกับคนเยอะขึ้นนะเนื่องจากมีภารกิจหน้าที่นะคะพบปะคนนู้นนี้นั้นนะเพื่องานบ้างนะคะหรือมีเหตุให้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของคู่ครองเยอะขึ้น มีโปรเจกต์โครงการใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะหรือว่า ไปเกี่ยวข้องปฏิสัมพันธ์กับคนประเภทอายุน้อยนะไม่ว่าจะเป็นภารกิจลูกหลานบริวารนะคะการงานประเภทเกี่ยวข้องกับเยาวชนเด็กๆวัยรุ่นต่างๆนะหรือช่วงนี้นะคะชีวิตของชาวมิถุนจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้ช่วยเด็กๆนะหรือกลุ่มทีมต่างๆนะที่มามีส่วนในเรื่องของงานการภารกิจต่างๆนะคะโดยรวมนะคะช่วงนี้ชาวมิถุนเกี่ยวข้องกับคนเยอะขึ้นนะความเป็นมหาจักรก็คือเยอะกว่าปกติมากกว่าเดิมนะหรือว่ามีเหตุเข้าสังคมบ่อยนะคะสำหรับดาวศุกร์นะเกี่ยวข้องกับเรื่องวินาศด้วยนะคะก็คือเรื่องของ การมีลูกค้าบางทีมาแบบไม่ตั้งตัวปุบปับฉับพลันนะคะเรื่องของการก่อเกิดผู้สนับสนุนก็ได้นะช่วงนี้บางท่านจะเกี่ยวข้องกับการคบหานะคะคนต่างอายุนะหรือว่าผู้สนับสนุนทางกำลังใจการเงินหรือคบหาไม่เปิดเผยช่วงนี้ก็ได้เหมือนกันนะบางท่านก็คือ คบหาแล้วมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะอยู่ห่างไกลกันหรือว่าปรึกษาหารือ สนับสนุนทางการเงินแบบไม่เปิดเผยแบบนี้ก็ได้หรือบางท่านเป็นช่วงที่ก่อเกิดคู่สัญญาในเชิงกู้ยืมเงินนะคะหรือว่าได้เงินมาหมุนเวียนนะในแบบลับๆก็เป็นได้เหมือนกันสำหรับดาวหลายดวงช่วงนี้นะคะก็เกี่ยวข้องกับชาวมิถุนในเชิงเข้าสู่ภพเรือนอรินะดังนั้นความมีเสน่ห์ช่วงนี้นะคะก็ก่อเกิดขึ้นด้วยเนื่องจากดาวศุกร์เล็งลัคนาเป็นพินทุบาทนะคะ ช่วงนี้ก็จะดึงดูดนะการงานลูกค้าที่เข้ามาอย่างที่บอกเกี่ยวข้องกับคนเยอะแล้วก็มาพร้อมด้วยเรื่องความเหนื่อยด้วยนะงานการมักจะสลับซับซ้อนนะคะบางท่านตอนรับงานก็พูดดีนะแต่ตอนจะส่งมอบก็มีปัญหาเยอะนะหรือว่าปรับเปลี่ยนหน้างานค่อนข้างมากรายละเอียดเยอะขึ้นมานะหรือว่าพูดคุยค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยกับการสื่อสารนะคะ ในช่วงที่ดาวพระเกตนะคะก็กระตุ้นภพเรือนอริด้วยนะบางครั้งก็รีบก็ด่วนนะหรือว่ามีเวลาให้เตรียมตัวน้อยนะแต่ชีวิตก็มักจะดึงดูดเรื่องของคน รักใคร่ชอบพอนึกถึงเข้ามาด้วยนะช่วงนี้จึงมีทั้งภารกิจที่ต้องแก้ไขปัญหาแล้วก็คนนึกถึงอยากเรียกใช้เรียกหาสำหรับชาวมิถุนนะคะ สำหรับความสุดขั้วของชาวมิถุนช่วงนี้นะคะมักเป็นเรื่องของการแข่งขันก็ได้ประมูลแย่งชิงบางทีได้งานที่ค่อนข้างยากมานะคะเกี่ยวข้องกับงานหรือเงินก้อนก็ได้ด้วยเนื่องจากดาวลาภะช่วงนี้ก็ไปอยู่ในเรือนการเงินเป็นดาวอังคารการเงินช่วงนี้อาจจะได้งานประเภทลงทุนค่อนข้างมากนะหรือว่ามีลักษณะการหมุนเวียนที่ค่อนข้างต่อเนื่องนะส่งผลให้บางทีได้เงินเยอะนะงานเยอะแต่ว่าหมุนเวียนก็มากด้วยนะคะรายจ่ายเยอะนะรวมทั้งภารกิจในเชิงเลี้ยงดูส่งเสียก็มากด้วยเหมือนกัน เป็นเชิงความหมายเรื่องคู่กรณีได้บางท่านใช้เงินไปกับเรื่องของการเคลียร์ปัญหาแก้ไขต่างๆสำหรับชาวมิถุนนะคะช่วงนี้ดวงดาวก็โลดโผนนะก็คือมีทั้งเรื่องจังหวะได้เงินได้งานในขณะเดียวกันปัญหาหรือว่าการแก้ไข งานที่ทำไปนะบางทีมันก็มีปะปนส่งผลให้ชีวิตช่วงนี้นะคะก็มีทั้งเรื่องเชิงบวกเรื่องเหนื่อยแล้วก็เรื่องโอกาสความหวังนะคะสำหรับสิ่งที่ต้องระมัดระวังช่วงนี้ด้วยก็คือเรื่องสุขภาพนะเนื่องจากดาวประจำตัวนะคะโคจรเข้าสู่ภพเรือนอริช่วงนี้แล้วมีดาวพระเกตไปกระตุ้นด้วยนะคะเรื่องราวประเภทปุบปับฉับพลันในเชิงแพ้ฝุ่นแพ้อากาศนะหรืออุปสรรคทางการสื่อสารอันเนื่องมาจากเสียงแหบเสียงแห้งนะหรือว่าช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องของอุปกรณ์สื่อสารเสียหายนะคะ รอบคอบเกี่ยวกับเรื่องสัญญาเอกสารนะเนื่องจากจะมีปัญหาเชิงกฎเกณฑ์กฎระเบียบจุกจิกได้ง่ายนะรวมไปถึงในเชิงคู่แข่งศัตรูก็คอยจับจ้องอยู่ในที่ลับนะไม่ยอมเปิดเผยตัวนะหรือมักมีคนที่จะจ้องแข่งขันเราอยู่ในเชิงการงานการค้าด้วยนะคะสำหรับชาวมิถุนช่วงนี้นะคะโอกาสประสบความสำเร็จโอกาสโชคดีแบบฟลุกๆนะในเชิงเรื่องของโชคก็มีด้วยในขณะเดียวกันก็เหนื่อยๆนะกับหลายสิ่งรอบตัวนะคะ นอกจากนี้ความเปลี่ยนแปลงช่วงนี้บางทีเป็นเชิงก้าวกระโดดนะไม่ว่าจะเป็นการปรับตัวนะคะหลายสิ่งรับงานมาต้องใช้ความสามารถมากขึ้นนะหรือว่าถ้าคุณผ่านจุดนี้ไปได้คุณก็จะมีเรื่องของประสบการณ์และวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่ก้าวกระโดดก็คือพัฒนาอย่างรวดเร็วด้วยเช่นกันนะก็ขอให้ช่วงนี้นะคะ สิ่งที่หวังสิ่งที่ตั้งใจก็ขอให้สำเร็จนะรวมทั้งได้หยิบจับรับเงินในช่วงก่อนสิ้นปีนะคะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ